สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนะครับ และคุณปื้มสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราทำอะไรหน้าตาคุณตีนัก โอ้ยแหลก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 เลย
สวัสดีครับ
นี่ก็เนื่องจากว่าไปเตรียมการตัดไม้มาเล็กนิดนะฮะ
กูไปละ ปิด
โอเค เดี๋ยวเราก็ไม่นานแล้วแล้วกันเนาะ
ไม่นานอะไรอะต้องคือไปหยิบ pickaxe ก่อนลืมหยิบ บ้านแม่งโคตรกากเลย
โอเค นี่ก็
ดูของมันแป๊บ
นี่ก็มาถ่ายแค่10 นาทีพอ
เฮ้ยของไม่มีเลย มีแค่เหล็ก
10 นาทีเหรอ โอเคก็25นะฮะ
นี่แต่ว่าบ้าพ่อ
หนึ่งสี่ของ
สเปนยา pickaxe ไม่มี
นี่นี่นี่เอาไม้นี่
ไอ้ pickaxe หายไปไหนมั่งวะ
อยู่นี่
เอามานี่การปล้นอย่าขยับ
เอาเหล็กไป
ค่าคือ47
นะก็เขาบ้า Minecraft Story Mode นะ
ไม่บ้าหรอกแค่ใช้ skin มา
ให้เอามา แล้วก็ได้เตรียมการขุดหินมาเล็กน้อย โอเค ไม้ก็อีก20 อันก็เหลือที่เรา โอเคครับ คุณเชิญไปหาเตียงเลยนะ
ไม่ยอม
อ๋อตอนนั้นผมจำได้แล้ว ผมครับถังแล้วก็เอา obsidian มา
เอาสีแดงหัว
แล้วก็ <laughs> เอาวางไปประดับเป็นบ้านสวยงาม
พองกูลงแล้วเย้ เฮ้ยแป๊บหนึ่งเราลืมอะไรไปบางอย่าง เฮ้ยเปิดดีวะเฮ้ยนี่ไอโค
เดี๋ยวจะไปลงถ้ำกันเดี๋ยวไม่เก็บพืชผักสวนครัวกันเดี๋ยวมันมอนไม่เกิด
เอามา30
กูปิดมอนอยู่นะ เล่น hard แม่งเลยนะฮะ
นะครับ ตอนนี้ ไอ้มิกมันเป็นเกย์นะครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกบอกว่าเลยเวลาถ่ายคลิปนี้ โคตรแบบ very lag นะฮะ
ไม่ได้แหลกคืออะไรครับ
โคตรแหลกนะฮะ very lag
อ๋อเหรอครับ ผมเพิ่งรู้นะครับ บอกผมนี่อึ้งไปเลยนะโยม แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มจะ ซีบงซีบิงแล้ว
เราเป็นเกษตรกร
ท็อตก็ไม่สว่างเลย บ้านนี่แม่งจนไฟ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยจนไฟแต่รวยโค บางโค ผมชอบมือผมมากเลย
เอ็งรู้จักบางโคเปล่า
เอ้ยปื้มมอนมาบุกบ้านเรา
เฮ้ยมิกลองพูดบางโคดิ
บางโค
ผิดมาแม่บางโคมึงพูดหนมโคทำไมวะ
นมโคแท้ เดี๋ยวทำพืชผักสวนครัว โอ้ยอยาเอาโหไอ้เจสซี่เวนไปตีซอมบี้ต้องไปซอมบี้บุกเลยเนาะซอมบี้มาแล้ว เย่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 
อีกตัวหนึ่งจ้องมิกอีกตัวหนึ่ง
เออโอ้ยเอ้ยอย่ามันแหลกอยู่ไอ้น้องเอ๋ยอย่ามายุ่งไอ้ปื้มอย่ามันแหลกอยู่ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยปื้มมันแหลกอยู่ โอ้แหลก ไอ้ โอ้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 เฮ้ยมันขยับ
ก็เปิดที่มิก
ไอ้ปื้ม อย่าเก็บของกูไป เอาปื้ม
ไม่ได้เก็บนะ อันนี้ในตัวเขามีอยู่แล้ว
เลเวลกู
เอาเฮ้ยใครตี
เลเวลกู
มึงโดดออกไปเลย
ไม่ เลเวลโอ้ยช่วยด้วยสิ
โอ้
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
นี่
แป๊บเราไม่ควร
โชจ่าจี้ มึงวางแบบนี้ไหม
ไปละโอเค
ไอ้มิกของมึงกระเด็นอยู่ข้างนอกดาบมึงอะ
เออดาบเหล็กเขาอะ
ข้างนอกไง
โอ้พลัง
ตีซอมบี้ ตายแล้วเผลอไปกดโดนมิกสงสารด้วยร้องเพลงให้ผมด้วย
ไม่ฉัน จะบอก
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนก็ต้องทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดหมาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบแล้ว เตรียมตัวสวดมนต์ลงว่าอานะโมตัสสะให้ขึ้นด้วยคำว่ามึงต้องไปตายซะ
เขา
ไอ้มิกมันร้องดังอือเฮ้ยเจอ dungeon เฮ้ยเจอถ้ำมิก
พอดีว่า อ๋อเห็นแล้วมันอยู่ข้างๆบ้าน
เร็วนี่ ตรงนี้
เห็นแล้วมันมีถ้ำอยู่เดี๋ยวเขาปิดถ้ำไปแล้วมันมีถ้ำอยู่ในบ้านแต่เขาปิดถ้ำปิดทางไป
เฮ้ย
มันก็เลย
นี่มาดูก่อน นี่
ไหน เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
ลงมาดิครับ
ลงมาปุ๊บเจอสตองโหยเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวตาย
เฮ้ยลงมาดิ
ปุ๊บลงมาเก็บ ทรัพยากรก่อนแล้วค่อยลง
ทรัพยากรบ้านพ่อ
เออเก็บก่อนเดี๋ยวปื้มตาย
เฮ้ยตกเฮ้ยเจอเหล็กยังเยอะแยะเลย
กดมามันเผาด้วย
กูล้อเล่นกูยังไม่ลง
เฮียเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้นะครับผมกำลังลงไปข้างล่างแต่ทำไมมันมืดจังวะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะไม่ดีเสียงไอ้ปื้ม
เฮ้ยมิก เฮ้ยมิกอันนี้ความสว่างปะ ความสว่างอันไหน
ไบเนส
ทำไม
นี่เออนั่นแหละความสว่าง
ว่าทำไมมันมืด นะครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปนะครับ แล้วผมเมียจะบอกครับคุณมิก ทำไมท้องฟ้ามันเละเอ้ยมันเละเอ้ยมันสว่างไวจังครับ
จะไปรู้ไหมนะ
ผมนึกว่าอวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโลชักขึ้นชักลงชักเอ็นเจอ ฟังพอชอบ นี่ครับผมจะวางท็อตมันแบบนี้มันจะได้ดูเท่เมฟๆหน่อย
ไม่ต้องเทศหรอกไปให้มันกลับบ้านได้ก็บอกละ
แล้วนะครับตอนนี้คุณมิก ผมนึกว่าหมาเกาะหลัง เอ้ยมิกไม่มีขนแกะมิกไม่มีขนแกะขนแกะอีกใช่ปะ
เช้าแล้ว คนแจะ
ขนแกะมีปะ
ไม่มี
เนี่ยเขาเจอแกะตัวหนึ่ง
ฆ่ามันเลย
มึงมีเตียงแล้วกูไม่มี
ถ้าเจอผิดมันมีแกะดำอยู่แถวนั้น
แกะ แกะแกะ
เดี๋ยว pickaxe เหล็กเขาหายไปไหน
ไม่รู้แต่ pickaxe เหล็กของกูอยู่นี่อ้าวมีสองอัน
เอา pickaxe เหล็กกูมา
แย่ฆ่าหมาหมูหมากาไก่
เอา pickaxe เหล็กฉันมาดิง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 
ไปล่ะ
อีกแล้วมันแหลกอีกแล้วอ่ะนี่นะนี่
ไอ้แกตรงนี้มีเยอะเลยเว้ยแดกแม่งแม่งมันแดกแต่หญ้าไม่เลยหรอก กินแต่หญ้าขมชิบหาย
เดี๋ยวเขาว่า pickaxe เหล็กกูหายไปไหน
อยู่ที่กูเนี่ย
อืม
อีโดนเนื้อหมูมาหมู
คัดท็อตหน่อยดีกว่า
หมูนี่แน่ อี
คัดท็อตหน่อย
เอ้ยหมูมันชื่อเอ้ยหมูบูเบนกูนั่งฆ่ามึงเฮียมาก
เห็นไหมติดมาครับ story mode ครับ
เปล่าไม่ติด
บูเบนบูเบน
ไม่กูไม่ติดมันไม่
ก็ขำเลยบูเบนบูเบน
กูไม่ได้ติดเป้ง
อะไรที่จริงเขาชื่อว่าลูเบนนี่บูเบน
นะดูเบนเฮ้ยไม่เอาอ่ะกูไม่ชอบดูเบนเห็นมันกระโปงชิบหาย
โอ้ <laughs> แหลกอะช่วยด้วย
จะช่วยมึงทำไมอะมึงเร็วกว่ากู
เอื้อเอื้อค้างแป๊บเอื้อเอื้อเอื้อหมุนตัว
แล้วผมจะมีอะไรจะบอกนะครับคุณมิก มึงไม่ต้องมาอยู่กับกู
เอา pickaxe เหล็กกูมาใส่กล่องเล็กเลย
หืม
ใส่กล่องเล็กเลย pickaxe เหล็กอะกล่องเล็ก
โอเคกล่องเล็กนะ
เออมันสามารถบำเพ็ญได้ด้วยนี่หว่า
ใส่แล้ว
ไหน กล่องเล็ก
ใส่แล้ว
กูบอกว่ากล่องเล็กอะมันกล่อง
อ้าวเปิดกล่องใหญ่เหรอ ไอ้ไม่ต้องเปิดกล่องดิเปิดไม่ออกเว้ย
รู้แล้วมึงไปเทียบกล่องอยู่
เปิดออกเว้ยผักแม่งแรงแม่งฮิว headshot หลั่งไหลเป็นทางเอ้ยเอาเพชรมาบัมดิวะ
เอ้ยไม่มีเพชรนะน้อง
เอ้ยเอาเหล็กมาบัมดิวะ นี่เอาเหล็กมาให้กูหมดตัว
เอ้ยพอ
แล้วก็เอาไปใส่กล่องใหญ่
โอ้ยเหี้ย
อีเหยียบกล่อง
ตัดไม้ไป
หนึ่งสองสามกล่องใหญ่
ใหญ่อะ
เร็วหยิบไป
เป็นการบัมที่มีคุณภาพนะฮะ
แม่งบัมเหล็กกูจะหมดตัวเลย
เฮ้ย
หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ดึมดึม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เอ็งเอาอันนี้ใส่ไปนะ32อันแล้วกูเก็บ
ดื้อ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 
นั่นแหละดีมากน้อง มาทีละอันมาทีละอันทีละอันเอ๊
มัน หมดแล้ว
อ้าวทำไมได้64กับ4อันน่ะ
มันลดเหรอ
เออ
เอ้า
เฮ้ยมิกเนี่ยมิกหยิบเหล็กนี้ไปดิ หยิบไปดิ
เอ๊ะงั้นเราไปก่อนเอาไปก่อนเลยไปก่อนมันต้องเยอะๆก่อนแล้วเขาค่อยกดตาม
อ่ะมิกกดตรงสี่เหลี่ยมนี้เลยหนึ่งสองสาม นี่เอ็งใส่กล่องไว้เดี๋ยวเขาเอ้ยเดี๋ยวเขาเก็บใส่ตัวเขาแล้วมิกลองนี้ กดค้างไปเลย ไม่ใช่กดแบบนี้
อ๋อเหรอโอเคโอเคมันต้องใช้เยอะไม่ใช่เหรอ โอ้ยฮะเริ่มสองอัน
เฮ้ยมิกเอา64อันนะหนึ่งเอ้ยเอานี่หนึ่งสองสาม
เอออย่ามาแป๊บนึง ไอ้เวน
นี่เดี๋ยวกูจะไม่ดู
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย แม่งลดไปทีละอัน แม่
อุ้ยได้มาชุดเกาะไอ้นั่นนะเอาไว้อย่างไร ได้มา
โอ้โห แม่งได้มาเพิ่มโคตรเยอะเลย
ได้มาเกือบ2 ชุดอ่ะอันนี้เอา 58
เอาให้เขา
เก็บไป
เอาไหมกูมึงเตรียมตัวกดไว้หนึ่งสองสาม
เก็บไป
เอ้ยเอาเนื้อหมูแม่งบัมเดี๋ยวเอาเนื้อหมูบัม เอาไปก่อนเลย
เออใจเย็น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 แล้ว
โอ้ยเลยแล้วเลยแล้ว เฮ้ยต่อไปเนื้อหมูต่อไปเนื้อหมูหนึ่งสองสาม
เออเนื้อหมูเนื้อหมู เอาเนื้อหมูเนื้อมา10 อัน
ได้10 อันเมื่อกี้ได้7 อันมาให้กู มา
แบ่งมั่งเลยนะ
หนึ่งสองสาม
16 อัน
เอามาอีกมาอีก
เป็นการบัมที่สุดยอดมากเลย
หนึ่ง
แล้วนะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ได้มา20เลยว่า 26 อัน
โอ้ยนั่นแหละเอาไปสองชุดเลย สองชุดเลย
เลยเนื้อหมู
นี่ได้หมูเนื้อหมูหนึ่งสองสาม ไอ้บัมแบบเยอะ
รู้สึกสนุกมันต้องมือเร็วๆเว้ย
30 กว่าชิ้น
โอ้ยมันเยอะ
มาเอามาให้กู
42 ชิ้น ถ้าเกิดชุดหนึ่งมันจะเท่าไหร่วะ
นั่นแหละ หนึ่งสองสาม
เอามา2ชุดแบ่งคนละชุด
ก็ใช่ไง แบ่ง เอาให้แม่งหมดก่อน หมด เอา6 อัน6 ชิ้นมา6 ชิ้น
เออเจ็บ
ไอ้
รู้สึกฟิน
อันนั้นส่วนมึงหนึ่งสองสาม ได้7 อัน
เพิ่มมา1 อัน
หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่
อย่าพึ่งดิ
หนึ่งสองสาม
11
เอ้ย
เอาไป
อย่าไปยุ่ง
โอ้โหบัมมานาน
หนึ่งสองสามสู้ก็ไม่ไม่เกิดเลยแม่เย็ด
ปึ๊ม
18
เดี๋ยวบัมนี้เสร็จเราจะจบคลิปกันละ เมื่อกี้มา
ใช่ครับใช่ครับหนึ่งสองสาม
สอ นการบัม
ใส่การบัมนะครับเรามีวิธีบัมแบบนี้ได้ดีนะครับได้มา28 อันแล้วนะครับตอนนี้มี
ใช่ฟินมาก
เนื้อวัว2 อันแต่บัมน่าจะไม่พอหรอกครับหนึ่งสองสาม
ไม่พอบัมไม่ได้ อาจจะไม่เพิ่มไม่ซ้ำ
ทีเดียวมาเอง
วู้40 อัน
เอาไม้ผมครับ
ไป เดี๋ยวคุณ
หนึ่ง สองสาม
ใส่ไป
แม่เขายังไม่โทรเลยให้ไป พี่หมี อย่าตี
คุณใส่ไป
เอ้ยโจรขโมย
51 อัน59 โอเคต่อไปก็น่าจะพอละ
เอ้ย
ไปดูเอาอันเดียวทำไม
เอาเดี๋ยวมา โอ้ยพี่ปาดูหูเปิดเพลงอะไรไม่รู้
สามสยัง
อ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
จอดับ
เจ็บดอก <laughs> เอามาแล้วมาแล้ว โอ้โหบัมมานานแต่เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บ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 เนื้อหมูเข้าไป
มา เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
สองสาม คงน่าจะพอแล้วมั้ง
เมื่อกี้จอดับ น่าจะได้เยอะ
ได้มาโอ้
เฮ้ยที่เหลือเก็บไว้
โอ้แบรี่บ้าบ้าโหยตั้ง30 กว่าอันเอามา
เฮ้ยเอามา
<laughs> อาจจะบัมต่อเหลือเกิน โดยเนื้อหมูมากเลย
ขนาดเนื้อหมูมีอยู่7 อันกลายเป็นเท่านี้แหละอ่ะเอามาให้เขาแล้วก็เอานี้
จะบัมอีกเหรอ
มาเนื้อวัว
นู่น
ได้
เนื้อวัวเหรอเออบัมเนื้อวัวสักสอง
เอ้ย หนึ่งสุดยอดว่ะหนึ่งสองสาม
อันมันต้องมี7 อันขึ้นไปหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
เออไม่ได้3 อันแล้ว
หนึ่งสองสาม
4 อัน
เว้ย หนึ่งสองสาม
7 อันนั่นแหละ
วู้
ถ้าเกิดขึ้น7ไปมันจะได้เยอะขึ้น
หนึ่งสองสาม
ได้11
เฮ้ยพอแล้วไม่อยากบัมเลยเนี่ยเก็บ
โอเคครับเดี๋ยวเราหยุดคลิปก่อน
เอานะครับตอนนี้เราก็พอแล้วคลิกมวยคุยเอ้ยไม่ใช่คลิกมวยก็พอแล้วนะครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยากขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วย
ใครไม่ตบกูกลับไปตบหัวพ่อผมได้
โอเคนะครับก็ใครอยากให้คนอื่นรับรู้ถึงความสนุกของพวกเราก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เย่วันนี้ก็ขอไปพร้อมกับความแดงอีกของเราบ๊ายบาย